สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนอีกแล้ว เช่นเคยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่าเง่ากวนอูนะคะ แล้วก็บอนแผงเง่ากวนอูค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เราได้มาในนามบอน เง่ากวนอูแผงนะคะเพื่อนๆ บอนแผงคืออะไร บอนแผงก็คือบอนที่เรานำ ต้นแม่ไปขยายพันธุ์ด้วยการผ่าหัวนะคะ แล้วเขาก็จะมีการผิดรูปแตกต่างออกไปจากต้นเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาจึงเรียกว่าบอนแผงนะคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เง่ากวนอูแผงเนี่ยค่ะเพื่อนๆ รูปทรงเขาก็จะคล้ายๆนี่เหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆ แค่ว่าเขาอะเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเม็ดสีแดงเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะนี่ แต่อันนี้น่าจะยังโตไม่เต็มที่นะคะ เดี๋ยวเราต้องรอดู ต่อไปเนาะว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ ส่วนเง่ากวนอูเนี่ยค่ะ เห็นไหม เขาก็จะมีใบที่แดงเลยนะคะ ใบสีแดงเลยเนาะ แล้วก็ขอบใบก็จะเขียวนะคะ ขอบใบก็จะเขียวหยักๆนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหม ปลายใบยาวเรียวนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้ให้ดูหลังใบนะคะ นี่ ก็เง่ากวนอูนี่ก็น่าจะเป็นบอนเก่าของบอนไทยของเราเนี่ยแหละเนาะเพื่อนๆเนาะ เป็น เชื่อว่าหลายบ้านก็น่าจะมีนะคะนี่ แต่อันเนี้ยค่ะ เง่ากวนอูแผงเนี่ยค่ะเพื่อนๆ คิดว่า ก็จะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นการที่เขานำไปผ่าหัวนะคะ แล้วก็เขาแผงออกมาเนาะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ กราบขออภัยไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราได้มาในนามเง่ากวนอูแผงนะคะ แต่เขาจะแอบเหมือน ยักษ์กุเรปันนะคะเพื่อนๆเห็นไหม ยักษ์กุเรปันนะคะเพื่อนๆ แต่ยักษ์กุเรปันนะเนาะ เขาจะมีรูปทรงที่ ใบ ช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆจะกว้างเนาะ แล้วเขาก็จะมีจุดสีแดงแล้วก็สีขาวตรงช่วงใกล้ๆติดกับสะดือค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะหารูปมาขึ้นให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ยักษ์กุเรปันเนาะ เนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะ เนาะ แต่อันนี้เราได้มาในนามเง่ากวนอูแผงค่ะเพื่อนๆ ก็พาเพื่อนๆมาชมเนาะ ก็สวยแปลกตานะคะเพื่อนๆ เนาะ สวยดีนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นบอนอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่หายากอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะคะ เง่ากวนอูเนาะ นี่ สวยๆเลยค่ะ เห็นไหม พาเพื่อนๆมาชมเนาะ อันนี้เพิ่งได้มานะคะ นี่ เดี๋ยวก็ เป็นเขาแยกหน่อให้มาค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้แยกหน่อนะ แล้วก็มีหัวด้วย เดี๋ยวเราจะมาทำการผ่าหัวแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไป แล้วก็จะมารอดูต้นที่เราผ่าหัวเนาะ ว่าเขาจะงอกขึ้นมา เขาจะแผงเหมือนต้นแม่ต้นเดิมไหม แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ วันนี้ก็มาให้เพื่อนๆชมประมาณนี้นะคะนี่เงากวนอู อันนี้ก็เงากวนอูแผงนะคะนี่เนาะ เชื่อว่าคนรักบอนเก่าก็น่าจะชอบเนาะตอนนี้กระแสบอนเก่ากำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ เนาะ ส่วนตัวเราก็ชอบอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีก็ลองไปหาเก็บสะสมนะคะบอนเก่า แต่ตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเนาะ เราก็ค่อยๆเก็บสะสมไปนะคะ ตัวนี้ก็ได้มาในราคา 400 บาทนะคะนี่สำหรับเงากวนอูนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามากดติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ